สองสามปีที่ผ่านมา ก็ได้ป่วยเป็นเส้นเลือดใน stroke อุดตันนะครับ ซีกซ้าย และก็หลังจากนั้นอาการนะครับก็ทำให้ชาปลายมือปลายเท้าลักษณะคล้ายๆอัมพาต มือยกไม่สุด มือขวาจับอะไรไม่ได้ เท้าขวา ก็ยกเดินไม่ได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ดูแลเรื่องของสมุนไพรนะครับตัวหนึ่ง ก่อนที่จะได้มารู้จักกับเดอะไลน่านะครับ ก็ภรรยาเนี่ยก็ให้ทานสมุนไพร และก็ให้พักผ่อน อาการที่เกิดขึ้นในช่วงแรกนะครับขอเล่านิดหนึ่งว่า เกิดจากการลุกขึ้น ฉี่หรือว่าปัสสาวะเนี่ยคืนนั้นก็ประมาณสักสิบสี่ครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ได้ยก โต๊ะยกเก้าอี้ในขณะที่ทำงานทำบุญ ครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับของคุณพ่อ แล้วก็พอยกแล้วก็ปรากฏว่าเหมือนกับมีอะไรหนักๆนะครับแต่ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเหมือนกับผีเข้า แขนหนักไปหมดนะครับฝั่งฝาเนี่ยแล้วก็ทำให้รู้สึกตัวเองว่าอาการมันเริ่มที่จะ สั่งการไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมอง มือเท้า และก็หนังสืออ่านไม่ออกแม้แต่บทนะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยก็จำไม่ได้ก็เรียกว่าแห้งไปชั่วคราว error ไปชั่วคราวหรือว่าจอดับไปชั่วคราวในเรื่องของสมองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็พักผ่อนประมาณสักสี่โมงเย็นได้นะครับสี่ชั่วโมง ภรรยาก็ พร้อมด้วยลูกและญาติก็ได้นำส่งโรงพยาบาลทุ่งสงนะครับในขณะนั้น เขาเรียกเข้าห้องฉุกเฉินนะครับ และก็ได้ พบคุณหมอเช็คอาการในเบื้องต้น แล้วก็ได้ตรวจนำตัวเองเข้าอุโมงค์นะครับสแกน เพื่อต้องการที่จะหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรขึ้นนะครับพี่น้องเชื่อไหมครับว่า หลังจากที่เข้าสแกนนะครับก็นึกถึงบนบานเขาว่าพอทันพอทันพอทันลูกยังไม่ถึงเวลาปรากฏว่า เส้นเลือดที่อุดนะครับจะตันอยู่จะตีบอยู่ก็ได้หลุดหายไปนะฮะก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล ทุกท่านเชื่อไหมครับ และก็หลังจากนั้นค่ำคืนนั้นก็ได้พักผ่อนที่โรงพยาบาลนะครับดูหมอดูอาการบอกว่าเอ๊ะคนไข้คนนี้นะครับทำไมแปลกไม่เหมือนคนอื่นหน้าแดงเท้าแดงมือแดงนะเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะเราทานสมุนไพรแต่ไม่ได้บอก คุณหมอนะครับแล้วก็หลังจากนั้นวินิจฉัยต่อนะครับก็ฉีด อินซูลินนะครับที่สะดือผมก็ประมาณสักสิบเข็มนะครับในคืนนั้นนะครับฉีดไปฉีดมาฉีดไปฉีดมาเพื่อต้องการที่จะให้เบาหวานเนี่ยมันลดลงนะครับ แต่ก็ ยังไม่ลดลงนะครับเพราะมันไม่ใช่สาเหตุอย่างแท้จริงที่คุณหมอวินิจฉัยนะครับแล้วก็ให้น้ำเกลือก็ประมาณสักสิบสองถุงนะครับ ก็นอนโรงพยาบาลตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์และอาทิตย์ออกวันจันทร์ก็คือสามคืนกับสี่วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็ได้ตรวจนะครับติดตามดู อาการนะครับทุกๆสามเดือนก็ปรากฏว่าก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับแม้แต่เบาหวานอะไรก็ดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็รู้จักสมุนไพรเดอะไลน่านะครับทานต่อเนื่องมาตลอดมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นและก็สุดท้ายนะครับผมไม่ต้องทานยาโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นสลายลิ่มเลือดก็ดีลดกรดในกระเพาะก็ดีเบาหวานก็ดีไขมันก็ดียาบำรุงก็ดีไม่ต้องทานสักเม็ดหนึ่งวันนี้สมุนไพรเดอะไลน่าช่วยได้และก็ความป่วยทั้งหมดไม่มีตอนนี้กลับมาอาการดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับผม